ผักหอมเป้กับปรุงผู้ที่ผู้ได้น้องราตรี
มันเกิดเองมันเนาะ
อืม
บ่ได้ปลูกก็เกิดเอง มีครบเลย เพิ่นเป็นแต่มื้อใดนะ
ตั้งแต่มาแต่ห้องหมอพอแล้วอยู่ห้องหมอมันก็บ่สำบาย
มาแต่โรงหมอแล้วก็บ่สบายเลย
อยู่แต่พวกของเขามันขายอยู่แต่เพิ่นก็ได้
เพิ่นบ่ได้มาพี่เลยบ่
บ่ ใช่มันก็เล่น
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาติอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่บ้านสายบุญเนาะโดยมื้อนี้ก็มาทางเฮือนผู้วงก็เลยแวะมาหาไอ้สาเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนแลงๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็มาก็2 โมง 3 โมงแล้วมาเฮือนผู้วงเนาะโดย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าไอ้สาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ โดยพี่น้องพ่อ เดี๋ยวเสียงเด็กน้อยหยอกกันเนาะ ทางนี้ก็แม่ผู้วงเพิ่นเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
จึงได้คือได้ยินว่าทางลุงวงเพิ่นบ่สบายบ่ เพิ่นเป็นแต่มื้อใดนะ
ตั้งแต่มาแต่ห้องหมอพอแล้วอยู่ห้องหมอมันก็บ่สำบาย
มาแต่โรงหมอแล้วก็บ่สบายเลย
อยู่แต่พวกของเขามันขายอยู่แต่เพิ่นก็ได้
เพิ่นบ่ได้มาพี่เลยบ่
บ่ ยังมีผู้อยู่พุ่น
หรือว่าเป็นนำเพิ่นบ่ได้นอนมาจักเนาะ แบบว่าเผาเนาะอันลูกพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอน
ถ้าเดี๋ยวเผานำกันในเผาก็เป็นกันนอน
โดย เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้มันเกิดความบ่สบายขึ้นมาพี่น้อง จั่งได้น้องเพิ่นกินนี่คือว่าเจ็บท้องดีขึ้นเลย
ดีเลย
พิษกินนมเหรอว่าแม่นบ่ เด้นมเล็กแต่ซอยมันยึงพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ารักษาแน่ความกิน
จะให้มันกินแล้วบัด
แม่นให้กินแนวอื่น เป็นขนมอิหยังก็ได้ดอกเพิ่นกินได้อยู่
แต่ก่อนว่า ถ้ามันอยู่ห้องหมอ มานั้นยังมันเจ็บท้องมันออกมาชื่อกินก็ยังเจ็บท้องคือเก่าอยู่
เอาเพราะว่าเพิ่นหาก็ออกมายังบ่ได้โดน ต้องคลามมาแล้วกินก็บ่ให้กินข้าวเหนียวหั้นนะ ต้มข้าวเปียกอิหยังก็ได้ข้าวเปียกขาวก็ได้ดอก ผักหมูหั้นก็มันจังย่อยไว ถ้าอยากให้เซาไวมีแต่รักษาความกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้โรงหมอซ้ำแถวนี้กันเนาะ เพิ่นก็มานอนอยู่พี่และนอนอยู่พุ่นบ่ได้ดอกเนาะ ก็มีความระวังหลายแล้วก็พัดลมก็บ่มีเนาะร้อนซ้ำแฮ่งสิไหายแหละ
มีพัดลมยันฮ้อน
โดย ยังบ่ดีขึ้นเนาะ แต่ว่าย่างยามนี้ก็สอนเพิ่นย่างเด้อยามเช้านะหั้นนะพาย่างแบบว่าจูงไปหั้นแหละเพิ่นยังบ่แข็งแรง เดี๋ยวสิย่างยากก็ เมื่อยพี่น้องบ่ค่อยกินข้าว
เป็นนั่น ไม่ใช่ก็โตขึ้นแฮมตัวเองเลยบ่ได้เอาย่าง มันบ่สำบายอันนี้
แบบว่าไข้ขึ้นเนาะ
ทีนี้ก็กระตัวแฮมอยู่มาแล้วก็บดยาให้กินแล้วก็ เฮออ่อนแล้วเด้
แม่นแล้วกินข้าวกินยาแล้วแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ เซาไวอยู่ดอก มีแต่ให้น้องเพิ่นเซาไวๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อใดก็อันผูกแขนน้องเพิ่นน่ะ
วันผิด
วันอาทิตย์สิมานี่บ่
โดย
ก็มัดแขนน้องเพิ่นต้อนรับขวัญเพิ่นมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เลือดตกยางออกเนาะ
โดย
โดย ทางนี้ก็เอ้ยสาเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าเนาะโหต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง
เฮ้ยแกงชื่อนะ
อืม
ชื่อกล้วยชื่อ
โดยซื้อถ้วยมาเวียนเนาะ เอาสบายดีเด้อสา
โนสบายดี
ป้ามาเอาหดน้ำให้มาปีใหม่ยังบ่ได้หดเลย
ยาอะไร นี่มันเปียหลบคำนี่บ่
<laughs> จักได้มื้อนี้ มาได้ไสเด้อสามื้อนี้
นี่บ่
เลย
โอ้มาแต่เงินดี
อืม
เงินดีในบรรทัดนี่แหละ
โดย ปีใหม่นี่ไปหลินไสน่ะ
โอ้สวนน้ำก็ได้เลย
โอ้ไปหลินสวนน้ำพู้นบ่
บ่เคยไปจักเถื่อ
โอ้ไปครั้งแรกแม่นบ่
ถ้าก็ไปครั้งแรก
<laughs>
ไปแล้วก็แพ้ตุ่มซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นะ นี่ในแพ้ตุ่มหมดเลยนี่
อืม
แพ้น้ำ
แบบว่าน้ำมันเปื้อนบ่
บ่ว่าน้ำมันก็ใส่ยาอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่มันน่ะแพ้นี่นะว่าผู้ลางคนก็คือบ่แพ้ว่ะ
โดย
มันจะห้องไปอันปีเดียวนี่ก็แพ้หมดทุกอย่าง
โอ้เพิ่นรดผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมดอันนั้นในคนบักคารีนี่ไง
น้ำไหลไฟสว่างอีหลีเนาะ อ๋อน้ำแห้ง
แห้งสุดยอด
โดย แล้วเพิ่นก็รดผักเนาะพี่น้องเอ้ยยามแลงๆอันนี้เป็นหวานอิหยังเอ่ยสา
วันจอด
โอ้หวานจอดก็มี
วันอยู่กำหนึ่งเลยพี่น้อง
ต้มกินเนาะ
ต้มกินโหนสุดยอด รับรองแน่แพ้ทางในภูมิพับนะ
โดย อืม
คนบักคารีได้นี่นะ
โดย จะปลูกมักสาลี่บ่แถวนี้
แม่นปลูกมักสลีไข่โตลายอย่างอยู่
อืม
เป็นก็บางย่อมนะลายต้นอย่างที่เจ้าตัวนี้ออก
โดย
มันฝนตกก่อนจะเอาตัวนี้ออก
อืม
มันมาปลาไว้มุงได้มุงหนึ่ง
เป็นได้สาซุมื้อนี้ยังถ่ายคลิปคือเก่าบ่
ถ่ายอยู่แต่ว่ามื้อนี้ไปเฮือนนี่แหละว่าถ่ายยังถ่ายบ่ได้เดี๋ยวว่ามันฮ้อนกล่องมันฮ้อนนะ
อืม อืม แต่ว่ามันร้อนหลายมันก็ถ่ายบ่ได้เนาะ
แม่นมันถ่ายบ่ได้
โดย
ได้แต่ยามเช้า
เพิ่นรดผักรดเครื่องปลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มี บักบวบ ผักอิหยังอันนั้นหลายอย่างแรง
เป็นหมักถั่วหมักถั่วหาก็คุ้มเดียว
โดย
ยังบ่เห็นอยู่
ต้นมะม่วงน่ะคูนขึ้นแหน่มีผุ่นก็เอามาใส่ มันจั่งได้กินหมากไวๆ
มันสิได้กินบ่หมากอัน แม่งอันนั้นก็เที่ยวแต่มากินอยู่
<laughs> โดยมีแต่ว่ามียามาฉีดใส่เนาะ
แม่นเพิ่นพอคุยกันดีด้านเออคืออยู่
อืม บ่มีปุ๋ยเนาะมาใส่
เป็นหมากอันบางหนอกบางนาดปลูกไว้ได้นี่
มาต้นบักนาดก็มีพี่น้องเอ้ยพู้
แม่น
<laughs> เพิ่นปลูกผักไว้เนาะเมี้ยนกิน
หลายอย่าง
อืม
ปลูกกูลงไม้แน่พอได้ขาย
มันดอกไม้ได้ขายเนาะซะเนาะ
ได้ขายไปด้านผ่านกิน
อืม
เอา
น้ำคักอันนี้พี่น้องเนาะใสงามงาม
มันก็ปลูกนะ
อันนี้นะเอาไปหว่านก็ได้ได้อเฮาอะเนาะ
แม่นมันหล่นหมดเลยได้เป็นเบี้ยมันอยู่ทางในโอ้โห
เลย ต้นนางผักนางตู่ เพิ่นปลูกเครื่องของเพิ่นทางนี้
ปลูกหมากสลอสลี
นั่นแหละว่าตอนปีใหม่เอซาไปดินไสเด้ว่าพี่น้อยเนาะ
ดินข้างน้ำ
โดยสิเงียบๆ ไปขี่รถจักรไปบ่ซะ
รถใหญ่ก็จะพาไป
อ๋อขี่รถใหญ่นำเพิ่น
แม่น
อันนี้จะเป็นหวานจอดพี่น้อง
อืม
ไผอยู่กำฮ้อนเนาะ
อยู่กำฮ้อน
ก็ กินได้เนาะกินอยู่กำเย็นนี่กินได้
อืม
ต้มเวลาออกลูกเพิ่นวะ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากินเลยสิจอดสินนะ <laughs> น้ำกันใสคักอันนี้
ปลูกก็มึงย่อมแน่
โดย ไว้กินหมากแล้วนี่
แม่น
ต้นหมากยมนี่แห้งหมากไว้
อันนี้ก็หดเอาเบี้ยมันได้ไหมพี่น้องมันบ่ยังออกนะบ่ยังออก
อ๋อทางหลังจะหดแล้วบ่หรือยัง
อืม
หดผักหดอันนี้
หดจนมันเปียกพอ
หดมันจังกลุ่มเนาะ
อืม
ดินแถวนี้นะมันมีน้ำอยู่พี่น้องแต่ว่าแห้งไว เป็นดินแกน
เฮ้ย มีหอนน้ำก่อน
โดย
มันสิหายก่อนทุกคน
ไปหมอดน้ำก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นก็หดผักนี่แหละยามแดงๆหน่อยหนึง น้องตีก็มาเยี่ยมเบิ่งน้องพิงพลอยเพิ่นก็เลยแวะหาไอ้สาเพิ่นแหน่พี่น้องเนาะเพิ่นอยู่เฮือน น้องเอ้ยสาเพิ่นมีหมาน้อยหลายแล้วนี่ <laughs> งามแฮงเลย
มาป้องกันศาสตร์มันนะ
ใหญ่ไวเนาะ อากาศก็สิร้อนๆพี่น้องมื้อนี้ก็ร้อนแฮงเลย
โอ้ยฮ้อนได้เหมือนแต่องศา
จักได้ยินว่าพายุสิเข้าว่ะเงียบเลย
มันได้อ่ะ
ย้านก็ปานนั้น อยู่ทางสะหวันนะเขต ได้บ่ อ๋อเห็นยังอันเนี่ยสบายดีเด้อ อิหยังอันนี้
ตำมะฮงที่ชม
สวัสดีตำหุง
อ๋อมาหุงกันหน่อยๆคัก
<laughs> ว่าก็เอาน้อยๆนั้นตำ
เออ จะเอาตัวน้อยตามเนาะดกอหลีบังหุงเพิ่นพี่น้องเนาะ
นกเด้
เป็นไงป้าไว้ก่อน
โอ้ต้นดกแห้งอีหลี เพิ่นสิมาหดผักทางนี้เนาะ มีเครื่องปลูกเพิ่นก็หลายอย่างพี่น้อง โอ้ ส่ำสิกินเนาะเวลามันสุกหั้นนะ มีแนวใส่แกงเห็ดพี่น้องมีผักติ้วเนาะผักติ้วป่านะ เวลาแกงเห็ดปวกเห็ดขาวก็ใส่ได้ แล้วก็มะม่วงเพิ่นนี่หลายต้นมีแต่รักษาได้นี่ได้กินไวพี่น้องเนาะ งามแฮงเลย รดทุกมื้อแม่นบ่ไอ้ซานี่
แม่น
เออ เบิ่ง
ปลูกไว้ละลายอย่าง
โดย หลายอย่างอยู่
ผักใหม่ก็ยังว่าท่านนั้นอันนี้ก็มักถั่วนี่
ต้นมะถั่วอันนี้เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ปลูกเบิด อันนี้จะเป็นต้นข่าเนาะ
แม่น
โอ้ต้นหัวจังไคเพิ่นนี่แฮ่งเกิดหลาย เป็นพุ่มเลย
ลายอยู่
โหเนาะ ทางนั้นจะเป็นเฮือนป้าบนพี่น้องเอ้ย สูงกว่าหมู่เลย
สูงกว่าบ้านไฟบุญอีก
โดย เพิ่นรดผัก
อันนี้ก็มะเขือพี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้จะเป็นผักอีเลิศพี่น้องแกงใส่หอย
แกงหอย
ของแซ่บเลยแหละนี่
ของโปรดเลย
<laughs> ต้นมะเขือนี่หมากมันนี่เอาไปหว่านต่อก็ได้เด้อค่ะว่าเนาะ
แม่
เวลามาใส่นี่
เอาหดเสาหดแรงอย่างนี้เนี่ย
รดเช้ารดแลงก็งามนะสุ่มคักเอาบอนนั่นน่ะแกงได้บ่ซะ
ได้
บอนหวานบ่
แม่นหวานหวาน นึ่งเอาก็ได้นะก็สิมาอ่อน
โดย
ตัวหนาวบ่เฮย ฮ้อนบ่เอาพอสิซีน้ำใส่
ไปซ้ำติ
ไป
หมาน้อยฮ้อน
นี่แหละอัน ผักติ้วนี่
มันจะเป็นผักติ้วเนาะ เหมือนแกงใส่เห็ดเด้อ
เนื้อสิยอดมันเนี่ย
<laughs> เอาตอนแรกนี่บ่ได้นึ่งข้าวบ่ซะ
บ่นะ
อ๋อ
ที่เขาเย็นเอานี่ก็แล้ว
เลย
สองคนนะ
เพิ่น รดผักเพิ่นพี่น้องไปทางนี้ก็ ต้นมะม่วงโหหน่อไม้นี่ก็ออกอันนั้นงามอันนี้เนาะ
แม่น
แตกหน่อนะ
ยังว่าท่านได้แต่งงาน
กำลังออกอันนั้นเนาะ ต้นตะกบนี่ก็เอาเมียนเลยบ่
เอาจงไว้เลยนะตะกบนี่
<laughs>
เอาไว้นั่นน่ะเอาไว้ข้ามบวบ มันบวมก็มานี่นี่
มีแต่ผักหอมผักอันนี้ใบกระเทียมบ่แม่นบ่
ตะแป้น
ผักแป้น กินกับซุปหน่อไม้เนาะ
เมื่อวานแหละเต็มหัวทองมาเช่าได้นี่
มีแต่อาหารดีเด้ทั้งสวนเพิ่นนี่
ผักหอมเป้กับปรุงผู้ที่ผู้ได้น้องลาตี
มันเกิดเองมันเนาะ บ่ได้ปลูกก็เกิดเอง มีครบเลย
ครบทุกสิ่งทุกอย่าง
อันต้นกล้วยทั้งนั้นน่ะเป็นของเอื้อยตุ๊กบ่โอ้สองต้นของเจ้าต้นหนึ่ง
แม่น
บักหุ่งเพิ่นก็มี
รถไปอีตูกันเลยพี่น้องเลย จวด
ปลูกไว้กินเนาะ อันนี้ก็จะม่วงยังไงซาเนาะ
ต้องมองยังไง
สูงคักอันนี้
สูงกันได้สิกว่าเพื่อน
บ่รู้จักชื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลูกไว้ ตัวเนี้ยจะเป็นมะม่วงเตี้ยบ่จักอันนะ
แม่น
อืม
ยังบ่ได้เศร้าเด้อพี่น้องยังบ่ได้เศร้าดอกถ่ายคลิป
โดย
ถ่ายตลอด
ถ่ายตลอดเวลาเนาะ
ถ่ายพุ่นแหละยามเวลาไปเรียกถ่าย
ต้นมะเขือโอ้มะเขือหน่อยนะคือใหญ่แท้นะพู
ไว้แนวได้ตัวนี้
อ๋อในพี่น้องพุ่นเนาะ มะเขือยังไงซานะ
อันนี้ก็เป็นหมักถั่วเนี่ยนะ
อ๋อ
เก็บตามลายเถื่อไปแล้ว
โดย มะถั่วก็มีเมี่ยนตามกินเนาะ
แม่นหมักถั่วหมักเลน
เพิ่นปลูก อย่าบ่อยากเปียกเด้ออย่าหดเด้อ <laughs> ตอนปีใหม่ได้เปียกอยู่บ่ซะ
มันจะเปียกไหม เปียกอยู่ได้ลายไป
อืม
อันนี้ก็เป็นผักกาดนะ
โอ้ผักกาดเนาะ
แม่น
เกิดขึ้นเฉยพี่น้องมีแต่ดอก
ได้กินหลายเถื่อได้นี่
โดย ปลูกไว้หลายแนวอยู่
หมักถั่วนี่ก็แม่น
อืม มักถั่วน่ะจะหว่านบ่หรือว่าจะเอาอันนั้นใส่
หึ
หว่านบ่ตอนจะปลูกนะ
บ่ได้หวานแล้ว
เกิดเอง
เกิดเองนี่นะ
อืม มีหอยมักเล่นน้อยนี่หลายแฮงเนาะ
หลายนี่
มีแต่หน่วยน้อยๆนี่แหละ
โอ้
มักเล่นน้อยก็
ฉีดน้ำที่ก็กล้วย
หดกกล้วยแหน่จังเปียกนำ
กล้วยมันจะก็กล้วยยัง กล้วยทะนี่มันกล้วย
เป็นต้นตะกบเนาะพี่น้องทางนี้ อ๋ออันนี้จะเป็นใบต้นแป้งนัวเพิ่นว่าพี่น้องไอ้ต้นแป้งนัวลาว <laughs> อยู่ไทยก็มีเด้เนาะอันนี้ ตำใส่หมี่แซ่บๆแต่ว่าเวลาเด็ดนะย่างกัดมือ ทั้งคันทั้งเจ็บ นอตีเคยตำใส่หมี่กินแซ่บเนาะ มากับพอดีเจอไอ้สาเพิ่นหดผักพี่น้องเอ้ยหดสวนผักเพิ่นเนาะ ทางหน้าทางหลังเต็มเลย
มีตำกินท้องเถื่อนแล้วเนี่ย
มีแต่ผักทางหลังนี่กะ
บางคนก็เป็นหมกเพชรกัน
อืมทางคุณก็มี
เพชรก็มืดแต่มานี่แหละเอาแฟนเอาไปเห็ดคุมมัน
อืม ทางนี้ก็มักเพชรแม่นบ่
อืม
โอ้เพิ่นปลูกมั่วเลย
นี่ มั่วเลย
ปลูกเต็มแคม
นี่มะถั่วนี่
มักถั่วมันก็ขึ้นในหาวหัวเนาะไผกินก็ได้แล้วพี่น้องแบบนี้
อืม
<laughs>
กินโลแล้ว
หัวไอ้ตุ๊กเพิ่นก็มันสิขึ้นเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กันเด้
อืม
ไอ้ตุ๊กเพิ่นก็ปลูกดอกไม้หลายๆเนาะ ไอ้สาก็ปลูกเป็นขาย
ปลูกขายวันผ่านกิน
ยามบุญเพิ่นซื้อพี่น้องแถวนี้
ดอกเด้มะถั่วเนาะ
ไก่บรรทัดซ้ำ
มันเย็นแห้งเลยครับ อันนี้แล้วก็กระปั่นขึ้นมาเขาก็อาบอยู่ได้นี่
มันเย็นเนาะ
มันเย็น
น้ำผัดอันนั้นซ้ำน้ำได้ขึ้นมาจากอัน
มันได้
ลุ่ม
เย็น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 
หดผักหดหญ้า
แต่มันเป็นหมกแปบ
อ๋อโดยเม่นแจ่วกินก็ได้ได้เพิ่นว่ามักแปมเนาะ
แม่นนะ
อืม
มันเป็นหมก
เดี๋ยวพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิกลับก่อนแวะมาหาเอื้อยสาเพิ่นพอดีเจอเอื้อยสาเพิ่นหดผัก
โอ้ โน่
โดยมื้อหน้าสิแวะมาลิ้นนำใหม่เนาะ
โน่
หดผักก่อน โดยเอาสบายดีเด้อ
มันน่าก็พูดแล้วนำไปถ่ายอยู่สวนมันพู้นแล้วนะ
โดย ปลูกสวนมันบ่ปลูกมันให้ไผ
ปรุงมันให้ลุงชอนว่านที่ทั่วว่าน
อ๋อ ปลูกให้เพิ่นอยู่นี่บ่
แม่น
อ๋อโดย มื้อหน้ามาหาใหม่เด้อ
โน่
โดย
สบายดี
โดย ทางนี้ก็สิตำบักหุ่งเพิ่นว่าพี่น้องเนาะทางนี้ <laughs> ส้มตำอ๋อเอ้าอันนี้ขูดบ่
อันนี้ครูเหรอ
อืม น้อยเพิ่นนั่นใจหลายเลยเนาะ เดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โดย ยังบ่ทันเมื่อหนึ่งข้าวบ่
เอาสิมือเจ้าอันนี้
อ้าวแหล่บ่ได้เมื่อบ่
เริ่มไปครับอ่ะ
อืม <laughs> วันดี พ่อบ่สบายเมื่อเยี่ยมก่อนจังกลับมา เพิ่นบ่สบายพี่น้อยเพราะว่าเผาลูกโอ้ยเนาะตั้งแต่เขาไป ก็บางทีผู้ใหญ่ก็ติดเด้พี่น้อยไข้หวัดนำเด็กน้อยเนาะ คือว่าบันดีก็บ่สบายบ่ได้ยินว่า
มี
อืม
บ่สบายคือกันนี่ก็ได้
หน้าง่อยอยู่อย่าตากแดดหลายยามเว้นนะ <laughs> นอนอยู่เรือนบ่ได้เฮ็ดหยังกะ อืม ป่ะเฮาก็สิเมื่อคือกันได้เฮาสบายดีเด้อ
สบายดี
เอาบันดีสบายดีล่ะ
สบายดีนะ
เลย เนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็สิกลับก่อนเนาะจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ ที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี